เซเว่นกันครับกันเลย พี่ปุ้ยฝ้ายชอบกินอะไรครับ เผ็ดไหมครับพี่
เผ็ดเดย์กินได้ไหมเดย์กิน
โหไม่ไหวครับ
เดย์ชอบกินอันไหน
นะครับ อันนี้อ่านว่าอะไรครับ
โตเกียวในกรอบโตเกียวในกรอบโตเกียวในกรอบ
ปุ้ยฝ้ายครับ อันนี้ hello four eve ครับ
อืมพี่ชอบกินสีฟ้า แล้วเดย์ชอบกินสีอะไร
เดี๋ยวชอบกินสีเขียวครับ
ได้
hello four eve ตอนนี้หนึ่งแถมหนึ่งที่เซเว่นนะคะ
หนึ่งแถมหนึ่งงั้นเอาไปเลยสามชุดดีกว่า
โหเจมีสูตรลับครับ ใส่หมดซองนะครับพี่ปุ้ยฝ้าย
ได้
ใส่เยลลี่เข้าไปครับ อุ้ย
ใส่หมดเลยนะ
ใส่หมดเลยครับ
อร่อย ของเดย์อร่อยไหม
อร่อยครับ ปุ้ยฝ้ายครับลืมเอาเป๋าตังมาครับ
เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
ขอบคุณครับ
ช่วยถือน้องเดย์มีแฟนหรือเปล่าเนี่ย
แต่ก่อนเคยมีครับ แต่ตอนนี้โสดครับ
โอ้โหโสดนานยัง
โสดด้วยวันวาเลนไทน์นี่แหละครับ
โอ้โห
ครับ พี่บ้างครับ
แต่เด็กเลยนะเราอ่ะ
หนูเป็นเด็กน่ารักครับ
เอ๊ะเสื้อพี่เปื้อนหมดแล้ว